เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VTX Channel ครับ วันนี้เราจะมี Challenge นะฮะ <laughs> มาจัด deck โร้ก โพรทอสครับ แต่ ผมจะบอกเลยนะว่ามัน เล่นค่อนข้างที่จะ ยากนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่ได้นะ มันก็เล่นได้นะครับสำหรับ โพรทอสนะฮะที่เป็น โร้กนั่นเอง อ่าผมมีอยู่สอง deck นะ ที่จะให้ดูในวันนี้นะครับ ก็คือ deck แบบมาตรฐานนะครับ แล้วก็ deck แบบอิสระนั่นเองนะฮะซึ่งบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ว่าอิสระเนี่ยเล่นง่ายมากนะครับ มันจะเป็นการ์ดเอ้ยเป็น deck ที่เล่นง่ายนะครับ เล่นง่ายกว่าแบบมาตรฐานแน่นอนนะฮะ อ่ะ ในส่วนของโพรทอสมาตรฐานนะก็คือไอ้ไอ้โร้ก โพรทอสมาตรฐานเนี่ย เราก็ต้อง เล่นการ์ดครับทำยังไงก็ได้นะฮะ ให้เราสร้างอาไอ เนี่ยเรียกไอตัวเนี่ยเทมพลาเนี่ยครับ นะ เห็นไหม ดาร์คเทมพลานะครับ หรือว่าจะเป็นไฮเทมพลานี่ก็ได้นะครับ ลงสนามมาให้ได้สองตัวนะฮะ หลังจากที่มันลงมาแล้วมันก็จะรวมร่างกันเป็นอาคอนนะครับ อ่างงอาคอน อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ อาคอนอาคอนอยู่ไหนนะ อ่านี่ เฮ้ยนี่มันอาร์ทานิส อ้าวนี่ไงมาแล้วนี่นี่คืออาคอนนะครับค่าร่ายของตัวมันจะอยู่ที่แปด mana นะ แล้วก็เอฟเฟกของมันเนี่ยจะเป็น อ่าเอฟเฟกแบบทำงานอัตโนมัติเมื่อจบ turn นะฮะ ก็คือหลังจากที่จบ turn ปุ๊บมันก็จะสร้างความเสียหายแปดแต้มนะครับ ให้ฮีโร่ศัตรูแล้วก็สองแต้มให้ minion ศัตรูทั้งหมดนะฮะ อืม ดูดีไหมอ่าฟังเหมือนเหมือนมันจะดีนะครับ เหมือนมันดูดีนะ เออ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งสรุปอ่ะดูดูดูไว้ก่อนดูเรื่องภาพไว้ก่อนไอตัวไอ้ Dark Templar ตัวนี้นะครับ มันจะมีความสามารถคือทำลาย minion ศัตรูหนึ่งตัวนะครับแล้วถ้าเกิดเราเล่นอีกใบหนึ่งนะครับเทมพลาไม่ว่าจะเป็น Dark Templar หรือ High Templar นะ มันก็จะรวมร่างกันเป็นอาคอนนะครับ ซึ่ง High Templar จะมีความสามารถอีกอย่างนึงคือสร้างความเสียหายสองแต้มนะครับ ให้ศัตรูทั้งหมดนั่นเอง อ่า นี่เป็นแบบ chain นะ ยิงสองทั่วสนามนั่นเอง อ่าประมาณนั้นแหละ ก็เหมือนกันเลยครับ หลังจากที่เราเล่น High Templar หรือ Dark Templar อีกตัวหนึ่ง มันก็จะรวมร่างกันเป็นอาคอนนั่นเอง อันนี้ฟังเหมือนมันจะง่ายเนาะเราเราเล่นเสร็จปุ๊บ เรารวมร่างเป็นอาคอนนะครับ มันจะอยู่ในบอร์ดเราได้ประมาณหนึ่ง turn นะ ผมมั่นใจเลย ผมบอกได้เลยว่า มันจะอยู่ในบอร์ดเราได้แค่ประมาณ turn เดียวนะครับ กดจบ turn ปุ๊บถึง turn ศัตรูปุ๊บเขาก็จะ ทำการ trade อย่างรวดเร็วนะ ให้ตัวมันตายไปนะครับ <coughs> ซึ่ง <coughs> โอ้ยคันคอ ซึ่งในแบบมาตรฐานเนี่ย เราไม่มีการ์ดที่ใช้ Copy Minion นะฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดเราลงมาแล้วก็คือลงเลยครับ นะเรามีก้าวพริบตาอยู่ก็จริงนะฮะ แต่ เราทำได้ดีที่สุดคือสร้างอาคอนมานะครับสองตัว แล้วก็ดึงขึ้นมือไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะรอเล่นใน turn ถัดไปนะครับ แบบลงทีเดียวสองตัวเพื่อที่จะทำ ความเสียหายแบบต่อเนื่องให้ฮีโร่ศัตรูแบบสิบหกแต้มนะ มันน้อยกว่า mage นะครับ <laughs> เออไอ mage โพทอสเนี่ย มันแค่เล่นการ์ดเวทมนต์นะครับแล้วก็ไอ้พวกการ์ดเวทมนต์ที่เล่นไว้เนี่ยบวก damage หนึ่งแต้มสำหรับ ไอ้ตัวใหญ่ใช่ไหม ฮะบวกหนึ่งแต้มสำหรับไอ้ minion ตัวใหญ่ไอ้โคลอซัสอะนั่นแหละ แต่สำหรับไอ้ <coughs> ตัวเนี้ยมันแปดแต้มแต่ว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ <coughs> มันไม่คุ้มเท่าไหร่กับการที่เราจะไล่อ่าเรียกมันออกมานะความสามารถมัน อ่ะตัวนี้อ่ะมีศิลปินไอตัว minion ตัวนี้ทำการ copy minion ของเราหนึ่งตัวนะครับที่จะคือเปลี่ยนเป็นตัว minion ของเราอ่ะหนึ่งตัวสามสาม นะแต่ว่ามีพลังโจมตีพลังชีวิตที่สามแต้มนะครับ ก็ ก็กลายเป็นอาคอนอ่ะสมมุติเราเล่นกับตัวอาคอนนะมันก็จะกลายเป็นอาคอนอีกตัวหนึ่ง ยิงได้สิบหกแต้มก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่ามันก็นั่นแหละครับมันค่อนข้างทำ combo ยากไปหน่อยนะฮะ สิ่งที่เราต้องทำคือการหาการ์ด สองใบนี้นะครับแล้วก็เล่นพวก ปืนใหญ่โฟตอนกับอาร์ทานิสนะครับเพื่อลดค่าไล่ของมันนะฮะให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ อ่ะแล้วนอกจากนี้นะการ์ดที่ผมใส่มาเยอะก็จะเป็นการ์ดพวกที่ใช้ทำลาย minion หรือว่า ผนึกความสามารถ minion ของศัตรูนะครับที่เป็นโกงๆนะเราก็ผนึกไปก่อนนะ อ่าเราจะมีการ์ดประจำตัวของโพทอสไอเผ่าโลกเนี่ย ไอโลกเผ่า โพทอสเนี่ยเออนั่นแหละ มันคือการ์ด บลิงค์ นะตัวนี้นะครับเป็นการ์ด combo นั่นเองหลังจากที่เราเล่นการ์ดใบนี้เป็นใบที่สองมันจะได้เอฟเฟกต์ combo มานะก็คือ อ๋อ เอฟเฟกต์ของมันนะครับเวทมนต์ใบนี้คือจั่ว minion นะครับโบทอสหนึ่งใบนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเล่นมันเป็นใบที่สองหลังจากเราเล่น การ์ดอะไรไปแล้วก็ตามนะจะได้เอฟเฟกต์ combo มานะครับก็คือมีค่าไล่ลดลงสองก็คือหมายถึง minion โบทอสที่จั่วนะเออไม่ได้หมายถึงการ์ดมันนะ อืมแล้วยังมีปืนใหญ่โฟตอนนะถ้าเกิดเรานับจริงๆแล้วเราจะใช้ปืนใหญ่โฟตอนได้ สองใบก็จะลบไปสองบวกกับอาคอนก็ลบไปสี่แต้มนะครับ เท่ากับว่า เราจะเล่นไฮเทมพลาหรือดาร์คเทมพลาเนี่ย ได้ฟรีนะครับในหนึ่ง mana เท่านั้นเองนะมันมันจะ mana มันจะน้อยลงเราจะไม่เล่นก็ได้นะครับเราจะดองไว้จนประมาณ เอ่อให้มันขึ้นมือให้ครบอะแล้วก็เรียกเป็น อาคอนสองตัวมาเพื่อที่จะทำสิบหกแต้มให้ฮีโร่ศัตรูก็ได้นะครับ อืมทำอย่างนั้นก็ได้แต่มันก็มีโอกาสที่เราจะชนะได้ต่ำนะฮะ เกิดการ์ดสามสิบใบคงคิดว่าไอ้สี่ใบนี้มันจะขึ้นมือไหมล่ะ <laughs> ถึงเราจะมีการ์ดจั่วก็จริงนะครับ อ่าเราก็ต้องอาจจะต้องเอาวอยเลออกเลยไปเลยนะเพราะว่าอ่าเนี่ยการจั่วการ์ดโพทอสเนี่ย เราจะเอาไว้ไว้แค่การ์ดจำเป็นนะเราอาจจะต้องเอาวอยเลเนี่ยออกไปนะครับ ขออนุญาต ปาบ อ่าออกไปซะ แล้วทีนี้เราก็ต้องเติมการ์ดที่ใช้จั่วมานะฮะ นี่กดกากบาททิ้งไว้ก่อน การ์ดที่ใช้จั่วเพิ่มอีกนะครับการ์ดที่ใช้จั่ว มีไหมมีไหมเอานี้ก็แล้วกันนี่ พายุมีดบินนะฮะ นี่เป็นการ์ดของ อ่าโลกนะครับในปีเพกาซัสนะต่อให้คุณไม่มีการ์ดใบนี้คุณก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับในปีเพกาซัสไม่ต้องครับ มีทั้งแบบธรรมดานะครับแล้วก็แบบสีทองนั่นเอง อืม อ่านอกจากนี้เรามีช่างภาพด้วยนะครับแล้วก็ นาการนะเอาไว้สมมุติว่าถ้าเกิดอาคอนมันขึ้นมือมาเราก็จะ Copy มันไว้แล้วกันนะเราจะเล่นสองใบนะครับค่าไล่ได้ลดลงอีกเพราะในเผื่อกรณีที่เราใช้การ์ดก้าวพริบตาเนี่ย ดึงไอตัวอาคอนขึ้นมือมาเนี่ยอาคอนเนี่ยค่าไล่มันแปดนะครับแล้วเรา เล่นปืนใหญ่โฟตอนไปสองใบนะบวกกับอาร์ทานิสมันก็จะลบไปได้แค่สี่นะครับเท่ากับว่าเออ ไอไออาคอนตัวนั้นน่ะค่าไล่มันจะเหลืออยู่ประมาณสี่แต้มนะประมาณสี่แต้ม เราไม่มีการ์ดใช้ก๊อปปี้ด้วยเนาะแย่จัง แล้วเราก็ดึงได้ขึ้นมือได้แค่สองครั้งนะครับเรามีก้าวพริบตาแค่สองใบนะนอกจากนอกนั้นแล้วมันไม่มี การ์ดใบไหนของโลกในรูปแบบมาตรฐานนะครับที่สามารถดึง minion ขึ้นมือได้อีกนะ อืม อ่าต่อไปครับจะเป็นแบบอิสระครับนี่ ในตัวของอิสระนี้เราสามารถที่จะทำการเล่น combo อ่าตัวอาคอนนะ แบบไม่ต้องรออะไรเลยนะครับถ้าเกิดเรารวมร่างอาคอนได้ทันที เอ่อรวมได้เอ่อต้องบอกว่ารวมร่างได้ตอนไหนก็เล่นมันตอนนั้นเลยก็ได้ครับเอาเหมือนเดิมนะผมขอเอาไอ้ตัวนี้ออกก็แล้วกันเราจัด deck เสร็จไปรอบนึงแล้วแหละแต่ว่า พอคำนึงได้ว่าเออว่ะจริงด้วยมันต้องรีบเล่นนี่ว่ะแล้วก็ต้องเออหาการ์ดมา อิสระ โอเคหายบั๊กแล้ว ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราเล่นรวมร่างไอตัวไฮเทมพาหรือดาร์คเทมพาไปแล้วนะครับเราจะใช้การ์ดเวทมนต์นะที่เขียนว่าสุมหัวนะตัวนี้ นะ การ์ดเวทมนต์สุมหัวนี้มาจากไอ แบ็กเมลเทนนะครับเป็น patch เก่ามากเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบอิสระมันสามารถที่จะจัดมาเล่นได้นะเราทำการเลือกอใช้เวทมนต์ครับใบนี้นะในการที่ จะ Copy อาคอนนะครับสามใบเข้าไปใน deck นั่นเองนะแล้วนอกจากนี้เราก็ยังสามารถที่จะใช้การ์ดเวทมนต์อีกใบหนึ่งนะครับก็คือแผนการของ ทอกวอเกอร์ตัวนี้มัน มันเป็น patch ของ ไอแพดไอวายไลท์อ่ะเออนั่นแหละ มันจะทำการ Copy Minion นะครับหนึ่งใบนะครับ เข้า deck ของเรานะที่เราเลือกนะ แต่ว่า อ่าข้อดีมันคือมันจะอัปเกรดทุก turn นะ ถ้ามันขึ้นมือเราใน turn ที่หนึ่งสองสามเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยเพราะว่า มันจะได้สับเข้าไปเยอะหน่อย แต่ว่าผมไม่ไม่เน้นปริมาณขนาดนั้นนะ ก็เลยเอาการ์ดสุมหัวด้วยกันสองใบจัดเข้าไปเลยนะครับ มันจะได้จั่วได้นะ โอเคทีนี้ มีการ์ดของแบดแลนด์นิดหน่อยนะ ผมจะมาใช้ กับบ่อน้ำนะครับเพื่อฟุกได้นะครับได้เล่น อืม แล้วก็ มีอะไรกัน มีการ์ดอาวุธตัวนี้มาจาก patch สวนน้ำโจรสลัดนะ นี่เอาไว้ ตีแล้วก็เพิ่มเหรียญนั่นเองนะ เหรียญนี่ผมไม่ได้เอามาแค่เล่นกับบ่อน้ำนะ เอามาทำ combo กับพวก ไฮเทมพลาร์ ดาร์คเทมพลาร์ หรือว่าอาคอนด้วยนะ หรือแม้แต่ไอ้สุมหัวนี่ก็ด้วยเหมือนกันนะฮะ ทีนี้เราจะต้องดึงการ์ดเข้าไปใน deck อีกนะครับ ขอเป็นการ์ดจั่วก็แล้วกันนะ อืม ไอ้นี่ดีนะครับเนี่ย เป็นการ์ดอาวุธที่เราไม่ต้องเล่นก็ได้นะ มันเป็น อาวุธที่แลกเปลี่ยนปุ๊บจะลดค่าไล่ของเวทมนต์ในมือเราลงไปหนึ่ง มานานั่นเอง แต่ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเราจะต้องทำการจั่วอาวุธมาเล่นนะฮะ แล้วก็ข้ามข้ามไป เอ๊ไม่อยู่ การ์ดมันค่าไล่หนึ่งนี่หว่า อ้าวหาพายุคมมีดไม่เจอแล้ว อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาการ์ดเปลี่ยนเกียร์ไปแล้วกันนี่ค่าไล่หนึ่งนะครับสับการ์ดสองใบครับ ที่อยู่ทางซ้ายมือของเราเข้าไปใน deck แล้วก็จั่วใหม่สามใบนั่นเอง โอเค เอาละเราจะไปเล่นแบบมาตรฐานให้ดูกันนะครับว่าความ ที่ว่าเล่นยากของโร้ก โพรทอสเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ อ่าก็ลองคิดสภาพว่าเราจะต้องไปเจอกับเซิร์กที่มีการปั๊ม minion บนบอร์ดรัวๆนะฮะ โดยที่เราเนี่ยเป็นโพรทอสที่อ่าปกติโพรทอสเนี่ยมันจะมี minion ของตัวมันเองเนี่ยน้อยมากๆอยู่แล้วนะ อืมแล้วก็ เราต้องมาจำกัดการจั่ว minion โพรทอสโดยต้องเอาวอยเลออกไปอีกเพื่อที่จะจั่วไอ้พวกไฮเทมพาดาร์คเทมพาให้ได้อย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็เอาอาร์ทานิกขึ้นมือมาให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่เป็นไปได้นะ เราจะได้เล่นแล้วลดค่าไล่มันนะครับ แค่นั้นเองนะฮะอ่าขึ้นมือมาแล้วนะหนึ่งใบ อืม แล้วก็ที่จะแนะนำก็คือเอาการ์ดจำพวกทำลาย minion นะครับ ใส่เข้ามาใน deck ด้วยนะครับ สักสองใบนะฮะพร้อมกับก๊อปปี้ของมันนะ อืม อ่าสองใบนี้ต้องใช้ซะด้วยนะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราต้องหาโอกาสใช้ปืนใหญ่โฟตอนให้ได้นะ อ่ามาแล้วนะครับ โอกาสนั้นมาถึงเราแล้ว เราค่อยสับนะครับ อืม โอเค ปาบก็ให้ เหลือยี่สิบห้าใบในเด็ก สี่ใบบนมือ โอ้โอ อือหือ เหมือนจะซวยซะแล้ว เอาละนี่เลยสับไปสองก่อนปึ๊บ แล้วก็จั่วนะครับ เล่นคอมโบจั่วมา อืม โอเคได้นะครับ เห็นไหมทีนี้เราไปเจอ deck ของ Hunter นะครับ Hunter นี่จะเป็น deck อ่า ไอแพดไอไททันนะครับ ตัวนี้ มีทั้งกับดักนะครับ มี minion นะ มีการ์ดป้องกันเยอะด้วยนะครับ แล้วก็การ์ด buff นะ เป็นอะไรที่ครบมากเลยนะฮะ รับมือยากนะ แล้วก็ ดูสิเนี่ย เราจะสามารถยิงเขาได้นะครับ แต่ว่า ช่างน่าเสียใจเหลือเกิน เอาละเอาถ่ายเก็บไว้นะครับ มันมีสามใบที่จำเป็นต้องใช้อยู่บนมือเราเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็ เทรดทิ้งไปก็ได้นะครับ น่าเสียดายนะ จริงๆเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้กับมินเนี่ยนตัวโกงๆได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอา หน้าไปตีนี่ก็คงจะเจ็บน่าดู มาอีกแล้ว เดี๋ยวเราทำการ ยิงนะครับ ยิงสองทั่วสนาม อืม โอเค ได้ ยิงสองทั่วสนามไปเลยนะครับ ถ้าเขาเคลียร์ไม่ได้เราก็จะเล่นดาร์คเทมพลาอีกหนึ่งใบนะ อืม โอเค เขาเคลียร์ไม่ได้นะครับ ใช่ไหม เคลียร์ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อืม โอเค เคลียร์ไม่ได้จริงๆนะฮะ ไม่เป็นไร แล้วก็ฮิวได้นะครับ เราฮิวตัวเองไปก่อน เราก็ไม่ต้องสนใจ minion เขาแล้วทีนี้เรามีอาคอนขึ้นมาแล้ว ปาบเขาให้นะครับ ฮิวไปอีก แต่ถ้าเกิดเขาเคลียร์ minion ของเราไม่ได้ ถ้าเคลียร์อาคอนไม่ได้นะ เราก็จะทำการเล่นตัวนี้เลยครับ เราจะทำการ เรียกว่าแดก <laughs> แดก minion เราไปหนึ่งตัวนะฮะ โอ้โอ อือฮึอืมบวกเยอะเลยด้วย มีจู่โจมไหมล่ะ มี ถ้ามีจู่โจมนี่ อ่า โอเค เขาแพ้ไปแล้ว กดยอมแพ้ไปแล้ว ดีนะที่เราไม่เจอ deck meta นะ แต่ถ้าเกิดเราไปเจอเซิร์กหรือ อ่า Terran นี่ มันจะยากกว่านี้นะ แทบจะเรียกได้ว่าชนะไม่ได้เลยดีกว่า อ่า โอเค เราจะไม่เล่นซ้ำนะ เอ่อ ไปอิสระ อิสระ โอเคนะ อิสระ หลักคือเราต้องสร้างอาคอนให้ได้นะ แต่ว่า ต้องอย่าให้มันตายนะ ต้องให้มันเลี้ยงมันไว้นะ ทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่บน สนามของเราได้นานๆนะ เราจะได้มี มีภาษีดีขึ้น <laughs> เราจะชนะง่ายขึ้นนั่นเอง อือหือ อืม เราเจอกับ เดดไนท์ เก็บไปให้หมด โอ้การเหรียญ โอเค ไอ้นี่สำคัญก็สำคัญอยู่นะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรา ต้องสับนะครับ เราสละได้อยู่แล้วอ่ะโอเค สับไปเลยเสีย เก็บเข้าเด็กไปสองใบ จั่วใหม่ อืม เทิร์นต่อไปเราจะเล่นอาวุธนะครับ แต่เขามีมินเนี่ยนลงอะไม่มีมินเนี่ยนลงอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ดีกว่า ตีธรรมดาไปก่อน จริงๆจะใช้การ์ดเหรียญแล้วก็ใช้อาวุธนี่ตีหน้าศัตรูก็ได้แต่ไม่ค่อยคุ้มนะครับ เราจะเก็บการ์ดเหรียญไว้นะ มีประโยชน์กว่า อืม ได้แล้วได้แล้ว เจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไร อ่า ปืนไวหรือคอมโบก็ได้นะ เล่นไปก่อนเลยนะ ขึ้นมือมา ปั๊บ การ์ดเหรียญมาหนึ่งใบแล้ว โอ้มีการสับการ์ดเข้าไปด้วยแล้วเนี่ย ต้องเทรดทิ้งไม่ได้เลยต้องเทรดทิ้ง ปั๊บ แล้วก็นี่เลยจั่วมินเนี่ยน เทอร์แรนหนึ่งใบครับโอเคได้ดาร์คเทมพลามานะ แปดใบบนมือ ผมมั่นใจผมสามารถสร้างอาคอนได้นะครับ โอเค เราจะเล่นใบนี้ก่อนนะ เขาไม่มีการ์ดจำพวกเปลี่ยนมินเนี่ยนใช่ไหม น่าจะยังไม่มีนะต้นเกมเนี่ยเราได้เปรียบอยู่แน่นอน เฮ้ย โอ้เสียเสีย อืม อืมอ่ะ จั่วมาก่อนไอเอาอาวุธขึ้นมือมาก่อน โอเคได้เล่นนะครับได้เล่นแล้ว เพราะ turn ต่อไปเราจะใช้อ่าดาร์คเทมพลาตัวนี้หก mana ใช่ไหม แล้วก็เหรียญสองใบพอดีนะครับจะได้สุมหัว อืม โอเคนี่นะอ่าเอาละ ยิงไอ้นี่ทิ้งไปก่อนนะครับ ปึ๊บ mana เพิ่ม mana เพิ่มอีก แล้วก็นี่เลย ปั๊บสับอาคอนเข้าไปใน deck เลยทีนี้ เดี๋ยวต้องเล่นใบนี้ก่อนนะเพิ่มการ์ดเหรียญบนมือนะ แล้วก็ตามด้วยพายุมีดบิน อืมของขวัญจาก ฮาทัศ แล้วก็อะไรเหลือสองสองมานา อ้าว สวยงาม โอเค เราตีเท่าหน้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ปาบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองสามสิบสี่ อืม ป้าเขาให้พอดีเลย ลาก่อย เออนั่นแหละ บึ้มไปเลยตัวระเบิดครับยังไม่ได้อาคอนอีกใบขึ้นมือมาเลยแต่ก็โอเคนะครับถือว่า อ่าถือว่าได้เล่นแล้วนะนี่สองเกมนะ เฮ้ยอย่ามาคอมเมนต์ถามเอ้ยพี่ทำไมต้นเกมบอกว่าเล่นยากอะไรเออมันเล่นยากนะครับมันเล่นยาก เออแต่ว่าที่เห็นว่ามันทำไมมันง่ายจังนี่เป็นเพราะว่าผมไอ้นี่จัดเด็กมาแล้วนะครับ เออนั่งงมทั้งวันเลยนะว่าจะทำยังไงดีนะถึงจะทำให้มันเล่นได้ง่าย ทำอย่างนี้ไง <laughs> ทำยังไงก็ทำอย่างนี้ไงการ์ดมันมีการ์ดที่ใช้จั่ว minion โพทอสอยู่แล้วเนี่ยนะ เออแล้วก็ มีการ์ดที่ใช้จั่วการ์ดโพทอสด้วยเออ แล้วก็เอา minion ที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับนี่มันถึงจะเรียกได้ว่า จั่วแบบล็อกเป้านั่นเองนะแต่ว่าการันตีว่าใช้การ์ดเวทมนต์ไปนั้นแล้วมันจะต้องจั่วขึ้นมืออย่างแน่นอน นี่ การ์ด บลิงค์ นะครับสองใบนะครับจั่วโบเอ่อ minion โพทอสขึ้นมือนะครับค่าลาดสองถ้าเป็น combo นะหรือจะไปเล่นแบบ combo ก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้ ไฮเทมพลานะครับหรือว่าดาร์คเทมพลาขึ้นมือมาเองนะครับนี่ อันนี้ของแถมมาที่บาร์เทนเดอร์บ๊อบนะครับ เผื่อศัตรูนะครับมีการ์ดจำพวกขโมย minion นะขโมยอาคอนเราไปแล้วก็ขโมยกลับนั่นเอง <laughs> ขโมยกลับ ทีนี้ผมจะทิ้ง ข้อมูล deck นะครับเอ้ไม่ใช่ดิจะคัดลอก deck ไว้นะครับสอง deck นี้นะเอาไว้ให้นะฮะจะเป็น โพทอสมาตรฐานนะครับแล้วก็ เอาแบบอิสระนั่นเองนะครับลองไปเล่นดูกันได้นะครับ เออเราแก้ไขจากเล่นยากให้เล่นง่ายให้เร็วนะอืม ทีนี้ก็จะจบของโปรทอสไปแล้ว Terran ด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็น Zerg นะ เดี๋ยวจะมา ดูกันว่าคลิปต่อไปจะเป็น Zerg เผ่าไหนนะครับ เอ้ย จะเป็น Zerg คาดอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าคุณชอบคลิปของเราครับอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเกร็ดความรู้ใหม่ๆนะครับ หรือว่า deck อะไรเด็ดๆนะครับ จากเกม Hearthstone นะสามารถกดติดตามไว้ได้นะครับนี่ แต่ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ถามกันมาได้ครับ เราจะเข้ามาตอบภายในไม่เกินสามวันนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม